ไทย
ทำไมฮะ
ภูมิใจอยู่สี่อย่าง
อย่างแรกเลย
อย่างแรกนะฮะบวช
ครับ
บวชให้พ่อให้แม่
โอ้โห
อย่างวันนี้
ภูมิใจสุด
อ่า
อย่างที่สอง
ๆอย่างที่สองรับใช้ชาติเป็นทหารนี่ภูมิใจสุดๆแล้ว
โอ้โหอย่างที่สาม
ภูมิใจสุดๆมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
โอ้อย่างที่สี่
ภูมิใจสุดๆได้เลิกกับเมีย
เออ
เอ้ยอยู่กันยาวๆจนมีลูกมีหลาน
เออรักกันนานๆครับผม
ถูกต้อง
วันนี้งานบุญงานบวช
ถูกต้อง
ใช่
ท่านที่มาก็จะได้บุญกันไป
ทั่วหน้าละ
ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่
อนุโมทนาบุญ ครับ
หลายๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
โอ้ยท่านให้เกียรติมานั่งชมพวกเรา
โดยเฉพาะท่านนายก
อ่ะเนี่ยท่านนายกคลองหาด
โอ้
ท่านนายกสุเทพมากสาคร
โอ้
เสียงตบมือท่านนายกหน่อยครับ
โอ้โห
นี่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีนะฮะ
ครับ
ท่านนายกสุเทพเนี่ยเป็นคนคิดอะไรคิดการใหญ่
โอ้โห
คิดอะไรก็จะได้ดังใจหวัง
นั่น
ถ้าสมัครสสก็ต้องดัง
โอ้โห
เพราะรูปร่างส่วนสัตว์รัฐมนตรี
โอ้โห
แววดีท่าน
เป็นนักร้องจะได้รางวัลเสาอากาศ
นี่เก่งไหม
เล่นกีฬาทีมชาติก็ไปสวย
โอ้โห
เรื่องชกต่อยเจิดแจ่มเป็นแชมป์มวย
นั่น
ปีนี้และปีต่อๆไปท่านนายกสุเทพจะรวยกว่าหลวงปู่เนนคำเอ่ย
ท่านรวยอยู่แล้ว
เออ
ท่านบริหารคลองหาดเนี่ยเป็นขวัญใจของพี่น้องมานานปี
ท่านจะรวยอยู่แล้ว
อ่า
เมื่อวานอวยพรให้นายกที่กำแพงแสนนครปฐม
เป็นไงครับ
อวยพรเสร็จท่านนายกกำแพงแสนให้มา หนึ่งพัน บาท
เออ
แล้วมาที่นี่
แล้วแต่ท่านนายกสุเทพจะทำบุญ
กลับไปแล้ว
อะไรนะ
กลับไปแล้ว
จะกลับได้ไงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่
เขาบอกกลับไปแล้ว
เออ
กลับแล้วมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง
กลับไปแล้ว
มึงรู้ได้ไง
เขาบอก
กลับไปแล้วเหรอ
เออ
จริงป่ะ
ถึงว่าทำไมไม่ให้แม่รางวัลเรา
เฮ้ย
ท่านกลับไปแล้ว
โอ้
ยัง
จริงว่าท่านควักแล้ว
วางตังเหรอ
ปืน
ล้อเล่นได้
ขอบคุณท่านนายกแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
โอ้ยนี่ท่านเป็นท่านปรึกษาของนู่นนายกอบจสระแก้ว
โอ
รับ้
อ่าเนี่ยคุณนพจอมงามมีศรี
โอ้คุณนพจอม
ครับ
อ่า
งามมีสี
ใช่นามสกุลท่านแหมไหม
เอ่อ
เป็นที่ปรึกษานะ
ท่านนพจอมเป็นคนคิดอะไรคิดการใหญ่
โอ้โหกรเดิมเลยชิบหาย
ไม่เผื่อได้เผื่อได้
มึงไม่เปลี่ยนกรบ้างเหรอ
โอ
เฮ้ยท่านใจ้ดีท่านมาใจ
เออ
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวท่านมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราอวยพรเพิ่มเติม
ครับผม
อ่ะ
เอ่อท่านใดที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับ
ทำกระเป๋าสตางค์หล่นนะฮะ
ทำไมฮะ
กระเป๋าหนังสีดำ
โอ้
เอ่อผู้ใดเฮ็ดโลนเดอร์กับเบิ้งเอาเดี๋ยวผมผมเก็บไว้
วันนี้เก็บกระเป๋าได้เหรอ
เก็บได้
เป็นกระเป๋าลักษณะเป็นแบบไหน
ก็เป็นกระเป๋าหนังสี่เหลี่ยม
หนังสี่เหลี่ยม
อ๋อ
กระเป๋าส่วนมากก็สี่เหลี่ยมแล้วไม่มีกระเป๋าวงกลมอ่ะ
คุณเก็บได้แล้วก็มีน้ำใจจะคืนให้เขา
ถูกถูกต้อง
เออ
แหมขอบคุณมากหายาก
หายากนะ
พลเมืองดีๆแบบนี้
สำรวจสักนิดหนึ่งนะครับกระเป๋าสตางค์ท่านใดหล่นนะฮะอาจจะเผลอเรอหล่นเดินไปเข้าห้องน้ำ
เอา เป็นได้ครับเป็นได้
ใบไหนบอยเอาให้เขา
ใบนี้ฮะ
โอ้โหนี่มึงใส่กันทั้งจังหวัดยังไม่เต็มเลยนะเนี่ย
นี่กระเป๋าตังค์เหรอเนี่ย
เดี๋ยวใครมาเอาเดี๋ยวกูจะถามว่าเอ๊ะพี่เหน็บไว้ยังไงถึงหล่น
จะบ้าที่นี่ที่ไหนจะบ้าเหรอคุณเนี่ย
เออ
เออผมเปิดก่อน
โอ้มีเปิดด้วย
อะไร
เอ่อก่อนอื่นนั้นก็ขอกราบนมัสการ
ครับ
เอ่อ
พระอาจารย์
พระอาจารย์นำชัย
ครับ
เออ
ครับผม
ท่านจำวัดหรือยังพระอาจารย์
ท่านจำวัดจำ
ยังนะ
ยังยัง
อ๋อท่าน
นั่งนิ่งอยู่
ฮะ
ทำไมท่านจำวัดไม่ได้อะ
อะไรท่านจะลงมือเองเลยเหรอนะ
อะไร ลงมืออะไร
ก็ลงมือดูกำกับการแสดงดูว่าลูกศิษย์ลูกหาแสดงดีไหม
เออ
โอ้โห ไอตัวนี้น่าเอามาร้องแข่งกับไอ้ใหม่เมื่อกี้นะ
มึงมีมาใหม่อีกแล้วนี่
สำหรับท่านที่มาร่วมงานเจ้าภาพ
ทำไมฮะ
วันนี้งานบวชของนาคน็อต
พนักน็อต
ครับ
จ้ะ
นี่ท่านเจ้าภาพบอกว่านี่ยังไม่บวชเป็นพระเลยทำทำวัตถุมงคลซะแล้ว
เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
แป๊บเดียวทำวัตถุมงคลแจกแล้ว
โครงการนี้คิดไว้ล่วงหน้าเหรอ
ถูกต้องฮะ
โอ้โหวิเศษมากเลยหลานชาย
ทำอะไรแจก
เป็นสมเด็จ
โอ้ยจะบ้าสมเด็จองค์มาเป็นแสนเลยนะ
นี่ไงนี่ไง นาคน็อตเนี่ยทำก่อนที่จะบวชเป็นพระ
แจกให้ใคร
แจกให้พี่น้องที่มาร่วมงานบุญในวันนี้
นั่งอยู่นี้ได้ทุกคนเลยเปล่า
ได้ทุกคนนะ
เป็นสมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จฮุนเซนนะฮะ
เออ
เฮ้ย ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อย่างนี้ไม่ต้องเอามาแจกจะบ้าเหรอ
เออ
อยู่ใกล้ๆ
อันนี้ผมล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อเอาของจริงสิ
ของจริงฮะ
ครับผม
เออ
ผ้ายันที่ดังที่สุดในประเทศไทย
เออ
ไม่มีใครเกินผ้ายันเสือหลวงพ่อเปิ่น
โอ้โหเอาอีกแล้ว
จากวัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อย่าบอกนะเมื่อวานไปเล่นมา
ผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์เอกที่นั่น
ได้อะไรมา
เจ้าวาดให้มาเจ็ดร้อยกว่าผืน
โอ้โหอะไรให้อะไรมา
ผ้ายันเสือหลวงพ่อเปิ่น
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์นะ
เออมันต้องของดีอย่างนี้ดิเดี๋ยวผมขอผืนนะ
ได้เดี๋ยวพี่เอาให้ในรถ
เป็นพยัญเสือหลวงพ่อเปิ่นน่ะ
เออ
ครับผม
ผืนไหนผืนไหน
ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง
เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
ติดรถแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย ผ้ายันชุดใหญ่ลุก เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ถอยหลังเลยดิ
โอ้โห
เอออย่างนี้ได้ได้ได้
แล้วจะไปแจกใครเขาล่ะ
ไหนอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกศิษย์เหรอเนี่ย
ผมเป็นลูกศิษย์เอกที่นั่นนะ
ไหนเสืออยู่ไหนอะเสือ
เออ
อะไร
ไหนเสือมึงอะ
นี่ไงมึงเห็นเป็นแมวขึ้นทางด่วนเหรอ
อ๋อนั่นเสือหลวงพ่อเปิ่นเหรอ
เออ
เอาเลยไก่มาไงในตรงกลางเนี่ย
ไก่หลวงพ่อปานวัดบางนมโค
โอ
โอ้อยุธยาน้ำเต้ามาไงครับเนี่ย
้
หลวงปู่สดวัดปากน้ำ
มันแน่ แล้วไอ้กุ้งปูปลามันแบบไหนครับ
นี่ภาวนาพุทโธ
โอ้โห แบบนี้ไม่ดีหรอกคุณเอาดีๆมาแสดงให้เขา
เออที่ที่นี่มันที่ไหนจะบ้าเอาอย่างนี้มาเล่นมันไม่ได้จะบ้าเหรอคุณ
เออแหมท่านอยู่ไกลไปที่อยู่ใกล้ๆกันแหม
เออ
ที่นี่คือหมู่บ้านป่าตะแบกนะฮะ
โอ้โห
ตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว
ทำไมรู้มากขนาดนี้
ทำไมไม่รู้ล่ะผมมาตั้งถึงตอนบ่ายแล้ว
มึงรีบมาทำไมล่ะ
ผมเข้าไปดูที่เทศบาลเป็นการเป็นเขาเรียกพื้นที่ดูแลของท่านนายกสุเทพ
เอาเหรอฮะ
อ๋อใช่
ครับว่าตำบลคลองหาดของเราเนี่ย
เออ
ผมเชื่อว่าบางท่านเนี่ย
ทำไม
ยังไม่เคยเห็นแผนที่ของตำบลคลองหาด
ก็มากจริงๆด้วยนะ
เอาเหรอ
อีหลีบางคนผมเคยเห็นเลย
เอาคุณเคยเห็นเหรอ
ก็ผมไปหาท่านนายกท่านนายกบอกท่านนายกบอกว่านี่มาดูนี่นี่ตำบลคลองหาดนี่นี่แผนที่ของแท้เลย
เอามาเปล่า
เอามาครับผม
ขอดูผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เอออยากจะรู้ว่าวัดแม่ยะซองอยู่ตรงไหน